โอเคครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับวันนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่แมปไทยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับรถใหม่ด้วยนะฮะคันนี้เป็น Hino 380 นะครับผม Hino 500 นะครับก็เป็นสีน้ำเงินนะนี่แหละครับแต่งมาแบบจะหนักจะเต็มนะฮะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับผมก็จะรีวิวระบบไฟก่อนเลยก็จะมีระบบไฟเนี่ยครบอยู่นะครับผมแล้วก็มีไฟวิ่งด้วยนะ นี่เลยครับผมระบบไฟก็ครบหมดนะฮะนี่ก็แบบพอคุยกับเขาได้อยู่นะครับก็ตรงประตูเนี่ยนะครับผมตรงกระจกเนี่ยก็จะติดเป็นสติกเกอร์มานะครับผมนี่เลยนะฮะเขาเรียกว่าตัวการ์ตูนอะไรนะของญี่ปุ่นอ่ะไอเกอิชาอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมไม่แน่ใจนะนี่เลยครับส่วนด้านหน้าก็แบบว่าแบบไปตัดแปะมานะครับผมนี่เลยครับผมก็แบบแปะติดกระจกเลยนะฮะนี่เลยเห็นไหมเดี๋ยวเข้ามาดูภายในนะครับผมภายในก็เวลาติดกระจกไปก็จะประมาณนี้เลยนะฮะก็ จะมองเห็นอยู่นะด้านหน้านะครับผมมองเห็นอยู่แต่ว่าเห็นไม่มากนะฮะก็แบบอยากหล่อก็ต้องทำใจอ่ะนะทุกคนนะด้านข้างก็จะมองไม่เห็นเลยนะครับผมก็ต้องเปิดกระจกวิ่งนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับภายใน นี่เลยครับผมก็ด้านบนนี้ก็จะใส่เป็นชุดไฟมาเลยนะฮะแล้วก็จะมีหมวกนะครับผมกระจกนาซานะฮะ นี่เลยนี่เลยนะครับผมบางฝุ่นก็กว้างใช้ได้อยู่นะครับ ก็ส่วนตัวดำนะฮะตัวดำก็จะเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะฮะแล้วก็จะมีแผ่นเพจนะฮะติดปิดรูนะครับผมนี่เลยมองไม่เห็นด้านในนะครับผมสำหรับบรรทุกหินบรรทุกดินโดยเฉพาะเลย คันนี้เป็นล้อเงานะฮะด้านท้ายก็ประมาณนี้นะครับผมตัวลูกนะฮะประมาณนี้ นี่เลยก็เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆเลยแล้วกันนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวตรงไหนแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวสำหรับภารกิจของเรานะฮะก็เดี๋ยวพาไปเอาดินนะครับผมอยู่ที่บ่อดินนะเอามาส่งตรงนี้นะครับผมตรงที่มีโฟร์แมนนะครับผมยืนเก๊กอยู่นะนี่เลยแม่ยืนเก๊กอยู่ได้นะครับแล้วก็ยืนเอียงด้วยนะประเด็นนะครับผมมันดูยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวดูดิ <laughs> มันส่องกล้องยังไงวะ น่าจะส่องกับไอ้คนนี้หรือเปล่านะครับคนนี้ก็ยืนเอียงเหมือนกันนะฮะ อันนี้อ๋อนี่มันแบบยกได้ด้วยนี่หว่าเฮ้ยเอาชิบหายละหงายท้องเดี๋ยวเราเอาไปตั้งก่อนนี่เป็นรูปปั้นนี่หว่าทุกคน นี่โอ้โห หล่อเท่เลยลูกพี่ พี่มายืนนี่หล่อเท่เลย เดี๋ยวเราย้ายมานี่ก่อนนะฮะเกะกะนะครับผม โอเคตอนนี้ย้ายได้ปะ อันนี้น่าจะย้ายไม่ได้หรือเปล่าน่าจะย้ายไม่ได้นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราพาไปเอาดินนะฮะอยู่ที่บ่อนะครับวันนี้ก็จะมาขับแมคโครด้วยนะจะขับแมคโครตักใส่นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเอาดินกันเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ท้ายหมู่บ้านนะฮะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับก็เขาน่าจะสร้างอีกโครงการหนึ่งนะตรงนี้นะครับผมไป ครับลูกพี่เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาดินมาแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับมีรปภ.เฝ้าด้วยนะฮะ เดี๋ยวมานะลูกพี่นะเดี๋ยวไปเอาดินแป๊บหนึ่ง นะครับ โหทางแคบมากเลยอ่ะ น่าจะเลี้ยวไม่พ้นหรือเปล่าเดี๋ยวดูดิ ชิบหายแล้วเลี้ยวไม่พ้นนะครับผม ลืมตีวงนะครับลืมตีวง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ต้องโยกนิดนึงนะฮะต้องโยกนิดนึง ทางมันแคบเกินนะครับผม เข้าลำบากมากเลยอ่ะ โอ้โหจะโดนกำแพงหรือเปล่าเนี่ย พอดีไหมพอดีไหมโอ้พอดีเป๊ะเลยนะครับผม บางฝุ่นโดนนิดหน่อย <laughs> นะครับบางฝุ่นโดนนิดหน่อย ไปไปไปอันนี้ดูทางเข้านะครับทางเข้าหมู่บ้านนะ ก็ตอนทำเสร็จก็น่าจะเข้าอีกทางหนึ่งหรือเปล่านะครับเขาน่าจะไม่มาทางนี้หรอกนะครับทางนี้มันแคบซะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเราไปทางไหนดีวะไปทางนี้ก็ได้มา เดี๋ยวขออนุญาตเข้าออกทางนี้แล้วกันนะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของไอ้หมู่บ้านนะครับผมหมู่บ้านจัดสรร นะครับ มา เดี๋ยวเราไปเอาดินก่อนนะครับผมอยู่ที่บ่อดิน วันนี้วิ่งคันเดียวตึงๆเลยนะครับผมโอ้ยปีนฟุตบาทไปแล้วนะครับ กะว่าจะเล่นให้แบบสมจริงสักหน่อยนะครับอย่าฟุตบาทไปซะละ ไม่เป็นไรครับในชีวิตจริงก็ต้องมีบ้างแหละนะ <laughs> ในชีวิตจริงนี่ผมว่าไอ้คนขับรถ10ล้อเนี่ยก็น่าจะมีปีนฟุตบาทบ้างแหละนะ สำหรับแบบทางแคบๆเลยอ่ะไอ้ตรงเมื่อกี้ก็ไม่น่าแคบอ่ะนะถ้าเป็นคนขับเซียนก็น่าจะไม่เหยียบนะครับ พอเราปีนไปละช่างมัน เดี๋ยวเรามาเอาดินนะครับอยู่ที่บ่ออยู่ใกล้ๆตรงนี้เองนะฮะนี่เลยวันนี้มากับบูมยาวด้วยนะครับ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเราไปเอาดินก่อน สวัสดีครับพี่รปภนะฮะ วันนี้ผมจะมาเอาดินนะเดี๋ยวผมขยับรถแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปกลับรถก่อนเดี๋ยวกลับรถ เดี๋ยวมาจอดเทียบท่าสักหน่อยนะฮะ วันนี้แมคโครแขนยาวไม่กลัวนะครับ มาครับผมเที่ยวแรกนะครับผมของเจ้า38ของเรานะฮะ38หรือ344ก็ไม่รู้นะบอกว่า38ไว้ก่อนนะฮะจะได้แรงๆ <laughs> โอเคมา นี่เลยครับวันนี้มาอยู่กับแมคโครช่างต้นนะครับผมแมคโครแต่งซิ่งด้วยนะเป็นบูมยาวนะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อช่างต้นได้เลยนะครับผมนี่เลยครับชื่อเฟซก็รัตภูมินะฮะ โอเคปะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขับกันเลยดีกว่านะฮะแขนจะถึงหรือเปล่าเนี่ยน่าจะถึงอยู่นะแขนยาว นะครับ ไปเลยครับผมสตาร์ทเครื่องนะฮะ แล้วก็ทำการแสดงนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต อยู่มุมนี้แล้วกันนะครับผมสลับภายนอกนะ สลับภายในก็แบบมุมนี้แล้วกัน โอ้โหไวมากเลยแขนไวมาก เอ้ยโอเค มาครับเอ้ยเลย อู้ยาวมากเลยเดี๋ยวแป๊บนึงผมกะไม่ถูกว่ะ แป๊บนึง กระบะอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ถูกปะเนี่ย โอเคได้อยู่ ต้องกะดีๆนะครับผมต้องใช้สายตากะ โอเคครับผม ขออนุญาตมาตักดินแล้วกันนะฮะวันนี้อยู่ที่ บ่อดินนะครับตรงนี้ จริงๆมันไม่ใช่บ่อดินหรอกนะครับมันเป็นดินที่เขาเอามากองไว้นะฮะ เอาไว้ขายช่วงหน้าฝนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีที่ขุดดินไง นะครับก็เลยแบบเอามากองไว้เอาไว้ตักขายแบบเนี้ยทีละรถ2รถอะไรเงี้ย โอเคโอ้แมคโครมันสั่นว่ะเหมือนแบบฝนตกนะเมื่อคืนนะดินมันจะซุดนิดนึงนะครับตรงนี้ โอ้แขนยาวมากเลย มันจะกระโดดนิดนึงนะทุกคนนะตรงนี้มันแบบผิดพลาดทางเทคนิค <laughs> สักครู่สักครู่ โอ้ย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  ตรงนี้ทำไมโอ้ดินมันซุดนี่หว่าตรงนี้ดินมันซุดนะครับเดี๋ยว เราต้องเพิ่มดินใส่นะ นี่ครับ อ่ะโอเค เฮ้ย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 แมคโครเรา ไหวปะเนี่ยแมคโครเนี่ย รู้สึกว่าเจองานหยาบซะแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวขับมุมนี้แล้วกันเนี่ยแบบเนี้ย ค่อยชั่วหน่อย มาครับมาคนก็ต่อครับผมโอ้แมคโครเราสั่นนิดนึงนะฮะมันเป็นที่มอสที่ผมลงมาใหม่ด้วยแหละ มอสอะไรไม่รู้นะทุกคนนะ โอ้โหดูดิแมคโครแบบโดดไปโดดมาอยู่เดี๋ยวผมต้องไปยืนด้านล่างแล้วแหละ ไม่ไหวว่ายืนตรงนี้นะครับ ไม่ไหวไม่ไหวนะฮะตรงนี้ จะได้ไปส่งไหมนี่วันนี้ ฮะ วันนี้จะได้ไปส่งดินไหมนี่เดี๋ยว โอ้โหว่าจะสมจริงสักหน่อย ขออนุญาตสมมุติแล้วกันนะครับสักแป๊บหนึ่ง เอ้ยแมคโครแมคโคร เอ้ยแมคโครคว่ำแล้วแมคโครคว่ำแมคโครคว่ำ ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นใจเย็น โอ้แมคโครคว่ำเฉยเลยเมื่อกี้ มันติดอะไรอีกเนี่ย โอ้เสียเวลาผมมากเลย เอาใหม่เอาใหม่ ยังจะเดินขึ้นไปอีก ติดอะไรก่อน มันติดอะไรก่อนลูกพี่ลูกพี่ติดอะไรก่อนนี่ เฮ้ย มันติดอะไรนี่ ไม่ยอมออกมาสักที อ๋อติดเฉยเลยอ่ะมันติดอะไรวะ อ๋อติดสายไฟหรือเปล่า สายไฟก็ไม่น่าถึงนะ เอาแล้วมันเดินขึ้นไปทำไมอ่ะนะ โอ้โหตายแล้วทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตยกไปด้านล่างเลยแล้วกันนะฮะ นี่เลย โอ้โหวุ่นวายมากเลย วุ่นวายมากเลยลูกพี่เล่นแบบหัวหมุนเลยวันนี้ บูมยาวมันจะขับยากนิดนึงนะครับผมถ้าไม่เซียนจริงก็ขับไม่ได้นะ ไปเดี๋ยวเรายืนข้างล่างดีกว่านะฮะยืนข้างล่างง่ายดี นะครับไม่ต้องปวดหัวด้วยนี่แขนถึงอยู่เห็นไหม โอเค ไป คุณก็ต่อ คุณก็ต่อครับบู <laughs> แขนยาวมากเลยอ่ะดูดิ มาครับผมมา เลยลูกพี่เลยสวิงเลย <laughs> ตัวแรงด้วยนะครับผมสวิงนี่อย่างแรงเลยดีมันลงหรือเปล่าวะเนี่ย มันลงให้ปะเนี่ย เทไม่เต็มสักทีเลย ใส่ตัวลูกหน่อยครับ โอเค กว่าจะตักดินเต็มนะฮะโอ้โห คลิปนี้วุ่นวายมากเลย เอาลูกพี่ เอาไงลูกพี่เอาไง ที่แรกว่าจะเอาแบบแขนปกติมานะไอแขนสั้นธรรมดามาแต่ว่าแบบ คิดว่าแบบขึ้นไปอยู่บนกองดินแล้วแบบแขนมันจะยาวไง มันจะได้ตักง่ายสรุปยากกว่าเดิมอีกนะฮะ โอ้โห ไปขุดลงไปขุดลงไป ได้เวลาขายดินแล้วนะครับด้านนู้นก็จะมีหินนะฮะเอาไว้ตักขาย นะครับผม วิ่งงานก็ที่เดิมๆนะฮะไม่จบไม่สิ้นสักที นะครับ อ่ะตัวลูกก็ เมื่อไหร่จะเต็มวะเนี่ย <laughs> ลุงนี้เอาแบบแขนปกติมาก็ดีนะ จะได้แบบตักง่ายๆหน่อย ดูดิโอ้โห นี่เดี๋ยวขับไปขับมาก็น่าจะชินมือเองแหละน่าจะเต็มแล้วแหละนะครับตัวลูกเต็มหรือยังวะ น่าจะเต็มแล้วครับ ตัวลูก เดี๋ยวใส่ตัวแม่อีกนิดนึงแล้วกันตัวแม่ยังนิดเดียวเองอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค โอ้มันไม่เต็มสักทีว่ะน่าจะบั๊กอะไรสักอย่างว่ะ เดี๋ยวผมไปเพิ่มดินเอาเลย ง่ายดี เดี๋ยวไม่ได้วิ่งนะครับเดี๋ยวไม่ได้วิ่งตอนนี้โอ้มันเต็มแล้วนี่หว่ามันใส่ได้แค่นี้เองเหรอ ไหนลองดูดิ ทำไมมันใส่ดินได้น้อยจังเลยอ่ะ ปึ๊บอ๋อเต็มแล้วเว้ยทุกคนน่าจะเต็มแล้วแหละ เนี่ย โอเคไป ได้เวลาเอาไปส่งนะครับผม ไปแล้วนะครับลูกพี่รปภ.นะครับผมรักษาการ ไปแล้วไปแล้ว เอาชนฟุตบาทอีก ไปแล้วไปแล้วลูกพี่ไปแล้วโอ้โห อุ้ยโอ้โหดูดิ ล้อหน้าถึงกับจมเลยนะ เลี้ยวพ้นปะนี่ ปีนฟุตบาทอีกไหมนี่ ปีนนิดหน่อยครับปีนนิดหน่อย ดูครับเหมือนล้อมันจะจมด้วยอ่ะนิดนึง นิดเดียว เฮ้ยลูกพี่ไปปีนฟุตบาทแล้วลูกพี่ ไปกันเลยครับผม เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้านเลยนะฮะตีวงหน่อยครับตีวงหน่อย ไปมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอเค มาแล้วครับผม ใกล้ไหมใกล้นิดเดียวเองแต่ว่าทางเข้านี่คือแบบแคบมาก แต่ก็ไม่ขนามือเราหรอกนะฮะ ไปขอยัดเข้าพื้นที่แล้วกันนะครับโอ้โหดู โอ้โหโอ้โหทางแคบโอ้โห ดินหล่มด้วยนะรู้สึก เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าฝั่งนู้นนะฮะ ไปเข้าฝั่งไอ้ฝั่งนู้นน่ะมันจะมีทางเข้าอยู่2ทาง มาแล้ว โอ้โหว้ายลูกพี่ชนซะแล้ว เกือบชนรปภ.มาแล้วมาแล้วดินมาแล้วครับดินสวยๆเลยนะฮะ ใครสนใจนะครับผม เดี๋ยวเราเทเลยนะครับ ปรับพื้นที่ครับปรับพื้นที่นะฮะ เอาตรงนี้ก่อนเลย ถอยแทงซ้ายนะฮะแล้วก็ดำเลย นี่ แทงซ้ายเลยครับแทงซ้ายเลยโอเค ดำโลด ดำผิดอันดำผิดอันชิบหายแล้ว เราต้องดำตัวลูกดิ เทสกองเบลอเลยชิบหายแล้วรถติด สวยละ ต้องลากแล้วแหละ ลากได้ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวส่วนตัวแม่นะฮะผมจะเทตรงนี้จะถอยลงไปเท มันจะติดหล่มปะเนี่ย ดินยิ่งเปียกๆอยู่ โอ้ติดโอ้ติดปะเนี่ย ติดไหมติดไหมโอ้จมไปแล้วว่ะ ชิบหายแล้วถอยไม่ไปด้วยครับ ติดเฉยเลย โอ้โหติดเฉยเลยนะครับผม เดี๋ยวเราดัมเลยแล้วกัน ต้องดัมให้ดินมันไหลมันมาลองล้อนะฮะมันจะได้แบบเดินหน้ามาได้ โอเคสวย ใช้ได้ใช้ได้ โอเค โหรถเราทำไมมันหล่ออย่างนี้วะเนี่ย หล่อมากเลยนะฮะสำหรับฮีโน่500ของเรา นะครับผมอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยละกัน นะครับผมนี่เลยครับเดี๋ยวจะมาเล่นรถหล่อๆให้ดูอีกนะฮะ เป็นไงหล่อไหมคันนี้ ไปเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม